กิจกรรมการจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินราชพัสดุที่กรมชลประทานจัดซื้อจากราษฎรโดยความสมัครใจและไม่ได้ใช้ประโยชน์ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการที่รัฐดำเนินการให้ได้มาซึ่งที่ดินเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในราชการกรมชลประทานเพื่อดำเนินโครงการก่อสร้างตามภารกิจของกรมชลประทานเช่นคลองส่งน้ำคลองซอยและอ่างเก็บน้ำโดยการจัดซื้อหรือการเวนคืนที่ดินจากราษฎรที่ดินประเภทนี้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะตามนัยยะมาตรา หนึ่งสามศูนย์สี่ วงเล็บสาม แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และเป็นที่ราชพัสดุแต่เนื่องจากรัฐยังไม่ได้เข้าใช้ประโยชน์หรือเข้าใช้ประโยชน์เพียงบางส่วนทำให้เกิดปัญหาข้อร้องเรียนจากราษฎรในการขอซื้อคืนที่ดินราชพัสดุ และหรือบุกรุกที่ดินราชพัสดุจนเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับรัฐในการใช้ประโยชน์ที่ดินและการโต้แย้งในสิทธิทำกินและอยู่อาศัยในที่ดินราชพัสดุดังกล่าว เพื่อแก้ไขปัญหาข้างต้นปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมธนารักษ์จึงได้ดำเนินโครงการการจัดการและการแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งในสิทธิทำกินและอยู่อาศัยในที่ดินราชพัสดุ กิจกรรมการจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินราชพัสดุที่กรมชลประทานจัดซื้อจากราษฎรโดยความสมัครใจและไม่ได้ใช้ประโยชน์ กรมธนารักษ์และกรมชลประทานจึงได้ประชุมหารือร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา กรณีมีราษฎรในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดเพชรบูรณ์เรียกร้องขอซื้อคืนที่ดินราชพัสดุ และกรณีการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินราชพัสดุ ซึ่งกรมชลประทานได้ที่ดินดังกล่าวมาโดยวิธีเจรจาปรองดองตกลงซื้อขายที่เกิดจากความสมัครใจที่มิได้ดำเนินการในลักษณะการเวนคืนตามพระราชกฤษฎีกาหรือพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนที่ดินแต่อย่างใด จึงเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดระหว่างรัฐกับราษฎร และไม่มีกฎหมายใดบังคับให้รัฐต้องขายคืนให้กับราษฎร ประกอบกับกรมชลประทานซึ่งเป็นหน่วยงานผู้ใช้ประโยชน์ก็ได้ยืนยันในการเข้าใช้ประโยชน์ตามความมุ่งหมายของการจัดซื้อหรือยังคงมีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่ที่ได้จัดซื้อจากราษฎรตามภารกิจกรมชลประทานต่อไป ขณะที่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมธนารักษ์ขอให้กรมชลประทานดำเนินการสำรวจและรวบรวมข้อมูลที่ดินราชพัสดุที่อยู่ในความครอบครองใช้ประโยชน์และได้มาโดยการจัดซื้อจากราษฎรข้อมูลการบุกรุกตามแบบฟอร์มที่กรมธนารักษ์กำหนด รวมถึงการจัดทำแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินถ้ามีส่งให้กรมธนารักษ์ประกอบการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการและการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินราชพัสดุร่วมกัน ตลอดจนรับฟังปัญหาอุปสรรคแนวทางการบริหารจัดการและการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินราชพัสดุในเขตชลประทาน อธิบดีกรมธนารักษ์จึงอนุมัติให้นายคณาวุฒิ สิติธีรพันธ์ รองอธิบดี นายธีรพงษ์สุขช่วย ผู้อำนวยการกองบริหารจัดการกรรมสิทธิ์ที่ราชพัสดุ พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และประชุมรับฟังปัญหา อุปสรรค และแนวทางดังกล่าวร่วมกับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ และหน่วยงานในสังกัดกรมชลประทานที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่ที่กรมชลประทาน และสำนักงานธนารักษ์พื้นที่รายงานผลการสำรวจข้อมูล ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย นครปฐม เพชรบุรี สุรินทร์ และนครนายก สรุปโดยภาพรวมที่ดินเขตชลประทานที่มีปัญหาราษฎรเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ และหรือมีการปลูกสร้าง แก้ไข หรือต่อเติมสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำเขตทางน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต อีกทั้งที่ดินเขตชลประทานที่กรมธนารักษ์นำมาจัดให้ราษฎรเช่าเพื่ออยู่อาศัย และการเกษตรตามนโยบายของรัฐบาล โครงการรัฐเอื้อราษฎร์ พบว่ามีผู้เช่าที่ราชพัสดุบางส่วน ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาเช่า มีการซื้อขายเปลี่ยนมือผู้เช่า หรือเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์การเช่า หรือปลูกสร้างอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมธนารักษ์ และไม่ได้รับความยินยอมจากกรมชลประทาน ในฐานะหน่วยงานผู้ครอบครองใช้ประโยชน์ที่ดิน และจำนวนที่ดินราชพัสดุที่กรมชลประทานได้มา โดยการจัดซื้อจากราษฎร เพื่อใช้ประโยชน์ในการชลประทาน มีเนื้อที่ไม่ตรงกับข้อมูลหลักฐานการขึ้นทะเบียนที่ราชพัสดุ กรมธนารักษ์จึงได้เสนอแนวคิดเบื้องต้น ในการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินราชพัสดุ ในความครอบครองของกรมชลประทาน ด้วยการแบ่งพื้นที่หรือโซนนิ่ง การใช้ประโยชน์ที่ดินเป็นสามโซน ให้กับหน่วยงานในสังกัดกรมชลประทานในพื้นที่รับทราบแล้ว โซนที่หนึ่ง พื้นที่เพื่อการชลประทานเป็นหลัก จัดให้เช่าไม่ได้ กรณีมีการบุกรุก กรมชลประทานสามารถดำเนินการกับผู้บุกรุกตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้อง โซนที่สอง พื้นที่ผ่อนปรน จัดให้เช่าได้ กรณีกรมชลประทานยังคงสงวนไว้ใช้ประโยชน์ในการชลประทาน แต่ขณะนี้ยังไม่มีแผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน สามารถนำมาจัดให้ราษฎร ผู้บุกรุกเช่าเป็นการชั่วคราว ภายใต้การกำหนดเงื่อนไข การใช้ประโยชน์ที่ดินและระยะเวลาการเช่า โดยให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการชลประทาน โซนที่สาม พื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ พร้อมส่งคืน กรณีกรมชลประทานไม่ประสงค์สงวนไว้ใช้ประโยชน์ในการชลประทานแล้ว เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ หรือหมดความจำเป็น หรือเลิกใช้ประโยชน์แล้ว และยินยอมส่งคืน โดยไม่มีเงื่อนไข การใช้ประโยชน์ที่ดินของกรมชลประทานแล้ว แต่กรณีมีราษฎรบุกรุก ขอให้กรมชลประทานดำเนินการกับผู้บุกรุกก่อนส่งคืน เว้นแต่มีผู้บุกรุกอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยินยอมรับเงื่อนไขในการจัดให้เช่า สามารถส่งคืนให้กรมธนารักษ์พิจารณาดำเนินการจัดให้เช่า และแก้ไขปัญหาการบุกรุก และให้มีการจัดตั้งคณะทำงาน เพื่อทำหน้าที่สำรวจจำนวนผู้บุกรุก และผู้ได้รับสิทธิการเช่า รวมถึงตรวจสอบการขึ้นทะเบียนที่ราชพัสดุให้ครบถ้วนถูกต้องต่อไป